โมเคียวทีวี โมเคียวทีวี สื่อสารเพื่อการพึ่งตน และช่วยคนให้พ้น
สื่อสารเพื่อการพึ่งตนและช่วยคนให้พ้นทุกข์
เจริญธรรมค่ะ เนาะประภารัตน์นะคะ อยู่อำเภอทุ่งเสลี่ยมจังหวัดสุโขทัย ทำเมนู ตำขนุนหรือผัดขนุนนะคะ คือวัตถุดิบก็มี ขนุนอ่อน เอามาต้มนะคะ ต้มให้สุก ต้มให้นิ่มนะคะ แล้วก็มา ตำให้หยาบๆนะคะ แล้วมีส่วนผสม เป็นเครื่องชูรสก็คือหอมแดง มะเขือเทศนะคะ แล้วก็มีกลิ่นคือใบมะกรูด แล้วก็ปรุงด้วยเกลือ นะคะ อันนี้เราก็จะ มาทำวิธีขนุนอ่อนเนี่ยคือฤทธิ์เย็น ฤทธิ์เย็นมะเขือเทศก็ฤทธิ์เย็น มีฤทธิ์ร้อนก็คือ หอมแดงกับ ใบมะกรูดนะคะ แต่งกลิ่น ก็อันนี้ก็เป็นอาหารฤทธิ์เย็น ประมาณ 70-80% ก็ ช่วงนี้ขนุน จะมีเยอะนะคะ ก็เป็นขนุนซึ่งเขาจะกินลูกอ่อน เป็นขนุนพันธุ์แบบ เขาใช้เป็นอาหารไม่ได้เป็นผลไม้นะคะ แต่ถ้าเป็นผลไม้ก็ได้ แต่ก็จะเวลาต้มก็จะต้มใช้เวลานานมากกว่าปกตินิดนึงนะคะ เราก็ ขนุนต้มเสร็จแล้ว เราก็ลอกเปลือก แล้วเราก็มาโขลก ให้พอแหลก ตำให้พอแหลกหน่อย แหลกนิดนึง คือถ้าเราต้มทั้งลูกนะคะสีข้างในก็จะ ขาวหน่อยแต่ถ้าเราหั่นเวลาหั่นเป็นชิ้นๆมาต้มเนี่ย ก็จะสีออกคล้ำนิดนึง ใช้วิธีต้มทั้งลูกก็ได้หรือจะหั่นเป็นชิ้นๆต้มก็ได้นะคะ ส่วนใหญ่ถ้าชาวบ้านเขาก็จะหั่นต้มทั้งลูกแล้วมาหั่นเพราะสีจะสวย ส่วนแกนกลางเนี่ยก็สามารถทานได้ แกนกลาง สั่งแกนกลางก็ได้ค่ะ
เพราะว่าตั้งใจแล้วว่าจะมาเรียนเอาองค์ความรู้ไป ตั้งใจจะมาเรียนเอาองค์ความรู้ไปก็
เราก็จะโขลก
ตั้งใจจะมาเรียนเอาองค์ความรู้ไปกลับบ้านไปแล้วจะได้ไป ทำกสิกรรมไร้สารพิษได้ จะมีชีวิตจะได้อยู่รอด ซึ่งเป็นอย่างนั้นจริงๆกสิกรรมไร้สารพิษจะทำให้มีอาหารยารักษาโรคเครื่องนุ่งห่มที่อยู่อาศัย ที่เป็นปัจจัยจำเป็นในชีวิตและก็จะได้มีทุนรอนต่างๆต่อไป มีเงินทองเป็นทุนรอนต่างๆต่อไป
เอาแค่พอ
อาหารเป็นหนึ่งในโลก
ประมาณ
ชีวิตไม่ตายเป็นหลักพระพุทธเจ้าก็ตรัสอย่างนั้น
นะ
อาหารเป็นหนึ่งในโลก
อันนี้เราก็
ชีวิตอยู่ได้ด้วยอาหารเราไม่ตายด้วย
มาหั่นมะเขือเทศนะคะมะเขือเทศเนี่ย
ชีวิตเป็นต้น
เราหั่นเพื่
มีอาหารกินก็ตาย
อให้ได้สีสันและรสชาติ
กินอาหารให้เป็นยา
แล้วก็หั่นแล้วเดี๋ยวเราก็จะ
ดี นะจะอยู่รอดนะ จากนั้นเครื่องนุ่งห่มที่อยู่อาศัย
ลงกระทะ นะคะให้นิ่ม
เงินทองจุนจับกันต่างๆมันก็จะมาเองของมัน นะก็จะทำให้ชีวิตคุณได้
แล้วส่วนหอมแดงแล้วก็ซอยหน่อย
นะทีนี้ก็มามีอยู่ด้วยก็จะอยู่และดี นะ ก็จะได้มาเรียนกันดีเพราะว่าจะได้ช่วยเหลือผู้คนที่หมดทางหมดทางจริงนะฉันพูดมานานแล้วว่า จะไม่มีทางไปเลยนะเพราะว่าจะไม่มีเงินทองกันตกงานกันหมดเงินหมดทองกันไม่มีทางไปนะ
ซอย
นอกจากกสิกรรมไร้สารพิษจะเป็นพอเพียง อย่างพวกเราเนี่ยก็อยู่กันได้
ส่วนใบมะกรูดเนี่ยก็ซอยให้ละเอียด
เราขายของแทบไม่ได้เลยนะพวกเราแทบไม่ได้มีเวลาขายของเลยตอนนี้
ซอยละเอียดละเอียด
เราขายของได้น้อยมากเลยนะ เพราะว่าเราก็ไม่ค่อยได้มีเวลาไปขายด้วยไม่ใช่อะไรหรอกแต่ถ้าเราไปขายมันขายได้ของเรานะแต่ว่าเราไม่ค่อยมีเวลาไปขายเลย ผมกับเพื่อนทำได้แค่หาเงินอย่างเดียวเป็นหลักเลย นะตอนนี้นะก็เราขนาดนั้นเรายังอยู่กันสบายๆเลยแทบจะไม่มีรายได้
ซอยละเอียด แต่งกลิ่นแต่งสีสัน
เราแทบจะไม่มีรายได้เราก็อยู่กันสบายๆทุกคนก็เบิกบานสบายใจมั่นใจเพราะมีอาหารที่เป็นหนึ่งในโลก มีกสิกรรมไร้สารพิษ มียาตาเม็ด มีอาหารของเรา ใช้อาหารเป็นยาใช้สมุนไพรเป็นยาใช้ธรรมะเป็นยา ออกกำลังกายเป็นยาอะไรต่างๆอาหารเป็นหนึ่งในโลก มันมีต้นหอมอยู่อาศัยมี
อันนี้เดี๋ยวเราก็เตรียมลงกระทะนะคะ
ไม่มีปัญหาอะไรครับอยู่ได้สบายๆรับประทานอาหาร
ตอนนี้เราก็ได้ เตรียมจะมาปรุงนะคะ ก็คือมีน้ำมันมะพร้าวนะคะ ขนุนที่เราโขลกที่เราตำเรียบร้อยแล้ว มีหอมซอย มีมะเขือเทศ มีใบมะกรูด แล้วก็ปรุงด้วยเกลือ ดอกเกลือนะคะ ถ้าเราต้องการรสชาติเผ็ดนิดนึงเราก็ใส่พริกป่น พริกป่นก็คือพริกที่เรา ตากเองแล้วปั่นเองนะคะ ใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้ นะคะ
ความฉลาด
เราก็จะมาเริ่มนะคะ
คนอยากจะงมงาย
กระทะ เปิดแก๊ส เปิดไฟกลางๆนะคะ กลางๆ แล้วเราก็ใส่น้ำมันไปนิดนึง เพื่อเจียวหอม
แต่ละชีวิตผมว่างามกันมาก ไม่เห็นเลยนะ ไม่เห็นเลยนะ แบบไร้สารพิษแบบนี้ข้าวงามไม่เอาเลย
รอน้ำมันร้อนนิดนึง น้ำมันเราใส่แค่เจียวให้ เจียวหอมนะคะ แล้วเราก็ใส่หอม เจียวหอมให้หอม คือ ที่เราจะใส่กระเทียมก็ได้ หรือใส่หอมก็ได้แล้วแต่ชอบ แต่วันนี้เรามีแต่หอมไม่มีกระเทียมเราก็เลยใส่หอมนะคะ แล้วการผัดขนุนสไตล์แบบนี้ค่ะ เราสามารถเปลี่ยนจากขนุนต้มมาเป็นหัวปีก็ได้ นะคะ หัวปีเราก็หั่นฝอยๆ หั่นฝอยๆ แล้วก็ผัดเหมือนกัน แต่หัวปีไม่ต้องไปต้มก่อนค่ะ ใช้ ลงไปได้เลย ก็คือแทนขนุนต้มไปได้เลยค่ะ แต่ต้องใช้เวลานานนิดนึง พอหอมสุก หอมแดงเราหอมขึ้นมามีกลิ่นเราก็ใส่มะเขือเทศ เพื่อให้นิ่ม มะเขือเทศที่เราใส่เนี่ยเราต้องการสีสัน สีแดงของมะเขือเทศแล้วก็ รสชาติความหวานความเปรี้ยวนิดนึงของมะเขือเทศนะคะไฟแรงไปนิดนึงหรี่ลงไปหน่อยนึง เราต้องการให้มะเขือเทศสุก ให้ออกมีน้ำหน่อยนึงโดยเราใช้ปิดฝาเอานะคะ แล้วเราก็ใส่ขนุน ใส่ขนุนเข้าไปแล้วก็ผัดให้เข้ากัน เราก็จะเห็นสีของมะเขือเทศ ผัดไปสักพักหนึ่ง เพื่อให้เข้ากัน ทำไมเราจึงเรียกว่าผัดขนุน เราก็เอาขนุนมาผัด แต่ถ้าทางเหนือเขาเอาขนุนตำ เขาก็เรียกว่าตำขนุน เหมือนกันนะคะ ถ้าเราเปลี่ยนจากขนุนมาเป็นหัวปลีเนี่ย เราก็ ใส่แทนขนุนต้ม แล้วก็จะได้ ใช้เป็นหัวปลีได้ ก็เรียกหัวปลีผัด แล้วเราก็เติมเกลือนิดหน่อย แล้วเราก็ ปรุง มีความหอมของใบมะกรูด หรือมีอีกวิธีหนึ่งเราก็จะ เอากล้วย ห่ามๆเนี่ย ต้มเสร็จแล้วก็มาตำแล้วมาผัดแบบนี้ ก็ใช้ได้ก็จะเป็นสามารถที่จะดัดแปลง ถ้าหากขนุนต้มอ่ะขนุนเราหายากถ้าอยู่ในเมืองบางทีก็จะหายากหน่อยนึงเราก็ใช้เป็นกล้วยห่ามๆมาต้มแล้วมา ตำให้มันเป็นลักษณะคล้ายๆแบบนี้ก็ผัดเหมือนกัน ก็สามารถใช้วัตถุดิบแทนได้ก็คือ หัวปลีกล้วยห่าม ตำก็ผัดแบบนี้ ถ้าเป็นกล้วยห่ามก็อาจจะใช้ทั้งเปลือกด้วย ก็จะ ลักษณะก็จะคล้ายๆกันนะคะ แต่หยวกนี่ยังไม่เคยทำนะคะจะลองทำดูเหมือนกันในโอกาสหน้าก็จะ ผัดหยวกแบบนี้ลองดูนะคะอันนี้ก็เสร็จแล้วค่ะ จะเลือกต้นกล้วยมาทำต้มยำ เอาต้นนี้แหละ แล้วเราก็จะตัดข้างบนก่อน ตัดใบทิ้งก่อน เลาะใบลงมาก่อนนะคะ แรงเราน้อยเราต้องตัดใบลงก่อน ค่อยๆตัดเลาะทีละใบ โอเค ตอนนี้ต้นกล้วยเราไม่มีใบแล้วนะคะ น้ำหนัก ในการตัดก็จะลดลงนะคะ เดี๋ยวเราจะตัดทั้งบนออกก่อนเป็นท่อนทีละท่อนทีละท่อนนะคะ เจริญธรรมค่ะ มีเมนูอีกเมนูนะคะ ที่จะนำเสนอเมื่อวาน เราตัดต้นกล้วยไว้แล้ว วันนี้เราก็จะมายำหยวกกล้วยนะคะ หยวกกล้วยเนี่ย เราต้องเอาเล็บจิก ด้านขวางเนี่ยค่ะ ถ้า จิกไม่ลงแสดงว่า มันแก่ นะคะ เราต้องลอก ออก ให้เล็บจิกลง เล็บจิกลงด้านขวางก็จะใช้ได้นะคะ อันนี้เราก็ มายำเราก็ต้องหั่น บางบางๆแล้วก็รีบลงไม่ให้ถูกอากาศ พยายามอย่าให้ถูกอากาศนาน ถ้าเราถูกอากาศนานก็จะดำ หยวกกล้วยถ้า จะมีฤทธิ์เย็นฝาดนะคะก็จะ รักษาโรคกระเพาะได้ดี คนที่เป็นโรคกระเพาะ โรคกรดไหลย้อนเนี่ยค่ะ ถ้ากิน หยวกหรือ กล้วยหัวปลีเนี่ยค่ะหัวปลีเราก็สามารถที่จะมายำแบบนี้ได้นะคะแต่หัวปลีจะมีฝาดมากกว่า แต่ถ้าหยวกเนี่ยก็จะเย็นๆหวานๆความฝาดก็จะไม่มีแต่ถ้าหัวปลีจะมีความฝาดเยอะกว่า นะคะเราก็ ยำแล้วก็ แช่น้ำไว้สักพักหนึ่ง นะคะตอนนี้เราก็มาทำน้ำยำ น้ำยำส่วนผสมก็ไม่มีอะไรมากนะคะมีมะเขือเทศ มะนาวน้ำตาลทราย น้ำตาลทรายเนี่ยจะใช้น้ำตาลทราย ทรายแดงหรือทรายขาวหรือน้ำตาลปี๊บน้ำตาลโตนดได้ค่ะแล้วก็ดอกเกลือ นะคะแล้วก็ บีบมะนาวนะคะ รสชาติเนี่ยค่ะ เอา ตามที่เราชอบเลยค่ะ บางคนก็จะชอบเปรี้ยวเปรี้ยวนำ เค็มนำหรือหวานนำได้เลยค่ะ แล้วก็จะ ใช้กลางๆนะคะ ก็น้ำตาลนิดหนึ่ง แล้วก็เกลือนิดหนึ่ง แล้วเราก็ทำให้ละลาย แล้วเราก็ชิม เราต้องการรสไหน เราชอบรสไหนเราก็ใช้รสนั้น ถ้าเราต้องการเผ็ดเราก็เอาพริกขี้หนูมาหั่นก็ได้ แต่วันนี้ พริกต้นพริกเราตายหมดแล้วเราเลยไม่มีพริกเราก็เลยไม่ต้องใส่พริก นะคะ เพราะเราไม่ได้อยู่บ้าน 3-4 เดือนต้นพริกเราตายหมด แล้วพอ นั่นเราก็ เอา มะเขือเทศใส่ แล้วก็คลุกสักพักหนึ่ง แล้วเราก็เอาหยวก ใส่ เวลาเราใส่เราก็บีบไปนิดนึง เพราะว่าเขาก็จะ ชิ้นใหญ่ น้ำจะไม่เข้าเนื้อเราก็ บีบนิดนึง ทำให้มันนิ่มๆหน่อยนึงหัวปีก็เหมือนกันหัวปีเวลา เราหั่นเสร็จเวลาจะมายำเราก็ขยำหน่อยนึง หัวปีก็จะฝาดเล็กน้อยเพิ่มมากกว่าหยวกหยวกนี่ก็จะ หวานหวานเย็นๆ ฉ่ำๆนะคะ ถ้าอากาศหนาวหน่อยเราก็จะเพิ่มถั่วลิสงคั่วไปได้นะคะ ถั่วลิสงคั่วตำบุบุ ใส่ ก็จะเพิ่มความมัน เม็ดมะม่วงหิมพานต์ก็ได้ แล้วเราก็คลุก อันนี้เป็นสูตรที่แทนส้มตำนะคะ ก็จะง่ายๆ ถ้าท่านใดชอบ มีสีสันเราก็อาจจะเอาใบชีผักชีใบเลื่อย มาซอยๆใส่ก็ได้ค่ะผักชีต้นหอมได้ค่ะ บางท่านก็จะชอบกระเทียม หอมแดงก็ใส่ได้เนี่ยค่ะเสร็จละ ยำหยวก ง่ายๆท่านสามารถทำเองได้ที่บ้าน เสร็จแล้วค่ะ ที่3ก็จะ เป็น ต้มยำหยวก ก็คือวันนี้มี ต้มยำเนี่ยเราจะเป็นน้ำใสก็ได้เป็นน้ำข้นก็ได้นะคะส่วนผสมก็วันนี้พอดีว่ามีตะไคร้แต่วันนี้ข่าไม่สามารถขุดได้ ก็เลยไม่ใส่ ก็มีตะไคร้มีใบมะกรูดมีมะเขือเทศมีหอมแดงวันนี้มีเมนูคือ เต้าหวย พิเศษขึ้นมาแล้วมีน้ำกะทิมีน้ำมะขามเปียกมีหยวก นะคะแล้วมีดอกบัว อันนี้เราต้มน้ำไว้ก็คือเราจะใส่น้ำมะขามลงไปหน่อยนึงเพื่อไม่ให้ดำแล้วเราจะต้องใช้ไฟแรงนิดนึงนะคะ เราก็จะใส่ตะไคร้ ลงไปนะคะแล้วเราก็ใส่หยวก ใส่หอมแดง ใส่หอมแดงนะคะ แล้วก็ใส่หยวก แล้วเราก็ปิดฝา ความร้อนของที่น้ำเราต้มต้องให้ร้อนพอสมควรถ้าไม่ร้อนมากเนี่ยหยวกจะดำแล้วเราก็เอาน้ำมะขามช่วยทำให้ ไม่ดำนะคะ ใส่เสร็จแล้วก็เราก็ปิดฝาไว้สักพักหนึ่งพอให้ความร้อน ถึง เราก็ จะมาปรุงอย่างอื่นให้หยวกนิ่ม นะคะ หยวกที่ได้เราก็ดูว่า นิ่มหรือยัง ถ้ายังไม่นิ่มเราก็ปิดฝาเพิ่ม เราก็ใส่มะเขือเทศ แล้วก็ใส่เต้าหู้ แล้วก็ปิดฝาต่อนะคะ โอเค เดี๋ยวเราก็ใส่นี่ หยวกเราก็สุกพอดีนะคะ นิ่ม แล้วเราก็ใส่กะทิ ใส่ใบมะกรูด แล้วก็ใส่เกลือ ถ้าเราต้องการความเข้มข้นของกะทิ เราสามารถใส่กะทิได้ หรือเราจะไม่ใส่กะทิก็ได้นะคะก็เป็นน้ำใสแต่วันนี้เรามีกะทิ อันนี้ ก็เดี๋ยวชิมดูให้รสชาติเค็ม เปรี้ยวนิดหน่อย แต่วันนี้ความเผ็ดจะไม่มีเพราะว่าพริกไม่มีเราก็เลยไม่ใส่พริก นะคะถ้าเราต้องการพริกเราก็ใส่พริกได้ แล้วก็ หรือ ถ้าเราต้องการรสชาติเข้มข้นขึ้นมาอีกนิดนึงเราก็ใส่ข่าได้ค่ะ พอดีวันนี้ข่า เราไม่สามารถขุดได้ เพราะดินแข็งมาก ก็ เป็นอันเสร็จนะคะ
โมเขียวทีวี โมเขียวทีวี สื่อสารเพื่อการพึ่งตน และช่วยคนให้พ้น
สื่อสารเพื่อการพึ่งตนและช่วยคนให้พ้นทุกข์